สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 7 สิงหาคม 2567 ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดน้อยรื่นรมนะคะทุกคน ตลาดน้อยรื่นรม ตลาดอาหาร ผัก ผลไม้นะคะ ได้อีกหลายอย่างน่าทานเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในตลาดกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะนะทุกคน
ขายของดี
นะ ค่ะมีผลไม้สวยๆเลยนะคะทุกคนสดๆเลยนะคะ แคนตาลูปมะละกอนะคะ แล้วก็สับปะรดนะคะ FC ค่ะทุกคนเราเข้ามาในร้านอาหารนี่ยังจุดนี้นะคะของร้านเจ๊เจียมนะคะ ตลาดสดสีฟ้า ตลาดน้อยรื่นรมนะคะเนี่ยอาหารน่าทานมากเลยนะคะ ทุกคนน้องเขาอยู่โซนที่ตะวันตกเดี๋ยวค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอตตะวันขอถ่ายเลยเด้อจ้ะนี่น่าทานมากเลยนะคะทุกคนดูนะคะมีพะโล้มีแกงและก็มีเนี่ยตักละ50 บาทบ่แม่ถึงป้าโอ้นะคะ
ค่ะ อ๋อพะโล้ตัก60อันนี้ขีดละ70
อ๋ออันนี้ตัก60อันนี้ขีดละ70แล้วก็ยำละแม่
อ่ะให้ชิมได้
โอ้ยชิมได้เหรอโอ้ขอบคุณค่ะดู
อ่า
<laughs> แม่ค้าให้ชิมนะคะทุกคน <laughs>
มาตอนกลับแล้ว
อร่อยแม่อร่อยกรอบดีค่ะ <laughs> แม่ให้ชิมเลยนะคะทุกคน ร้านเจ๊เจียมนะคะ อยู่ตลาดน้อยรื่นรมย์โซนทิศตะวันตกนะคะทุกคนเดินเข้ามาประตูทิศตะวันตกนะคะ
เป็นยูทูบเบอร์
จากยูทูบเบอร์ช่องตะวันรัศมีค่ะแม่ค่ะโอเคค่ะตรงนี้อาหารนะคะโอ้น่าทานเลยนะคะทุกคน
ปลาก็มี
อันนี้ทำข้าวเพาะปลาด้วย
กระเพาะปลาแท้ใส่ยอดมะพร้าวอ่อน
โอ้โห ใส่ยอดมะพร้าวอ่อน
ไม่ได้ใส่หน่อไม้
เหรอคะมีเจ้าเดียวมั้งใส่ยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ย <laughs> เพิ่งเคยได้ยินนะแม่นี่เพิ่งเคยได้ยินค่ะ
ไม่รู้ คือคนแก่เขาไม่ทานหน่อไม้
ก็เลยใส่ยอดมะพร้าวอ่อนแทน
เออ และคนทำก็แก่
โอ้ค่ะแล้วก็เพื่อนๆแวะมาก็มาร้านเจ๊เจียมนะคะ ทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงจะเดี๋ยวขอรีวิวร้านนี้ให้จบเลยแล้วกันนะคะทุกคนอุตส่าห์แม่ให้ชิมและรีวิวให้เลยนะคะ ร้านเจ๊เจียมอยู่ฝั่งที่ตะวันตกนะคะ เพื่อนๆก็มาซื้ออาหารได้เลย ตลาดน้อยรื่นรม มีกระเพาะปลาแม่บอกว่าทำจาก อย่างไรนะ
อ๋อกระเพาะปลาแท้แต่ใส่ยอดมะพร้าว
มะพร้าว ยอดมะพร้าวอ่อนไม่ได้ใส่หน่อไม้นะคะทุกคน
ไม่ได้ใส่หน่อไม้
เราเพิ่งได้ยินนะคะ
ก็มีพวกเห็ดหอมอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็ในร้านนะคะ ร้านก็จะมียำขาหมู
ค่ะ
แล้วก็
ก็มีน้ำพริกมีอะไร
มีน้ำพริกมีหลายอย่างเลยนะคะทุกคนก็มาแวะได้เลยนะคะร้านแม่เจียมนะคะ เนี่ยอยู่ฝั่งทิศตะวันตกตลาดน้อยรื่นรมย์นะคะทุกคนเรามาเลือกซื้อได้เลยต้องทานอาหารอร่อยนะคะถุงละ50 บาท
ก็มีค่ะ ผัดปูก็มีค่ะ
ผัดปูเหรอแม่นี่
กะหรี่ค่ะ
ปูผัดผงกะหรี่ แม่อันนี้อะไรคะ
อันนี้ผัดห้ารสค่ะ
อ๋อ
ห้าเซียนอย่างเงี้ย
ผัดห้าเซียนโอ้โหนะคะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้มยำเนาะ
ไก่ ต้มยำรวมมิตรทะเล
ต้มยำรวมมิตรทะเลนะคะทุกคนโอ้ยนะคะ
พะแนงหมูก็มี พะแนง
ต้มยำหมูนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรา วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพามานะคะชมร้านนี่ร้านเจ๊เจียมนะคะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเข้ามาเลย location ก็จะเข้ามาเลยผ่านมานิดนึงก็จะมาเห็นอาหารของแม่เลยก็มาช่วยอุดหนุนกันได้เลยแอดมินเพิ่งได้รีวิวแม่ขายทุกวันไหม
หยุดทุกวันอาทิตย์
หยุดทุกวันอาทิตย์อ๋อหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะทุกคน ขายทุกวันหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะก็มาเลือกซื้อได้เลยตลาดน้อยรื่นรมย์เปิดตอนเที่ยงนะแม่เนาะ
ค่ะ
เที่ยงถึง
แต่ผลไม้ก็มีแต่เช้า
อ๋อค่ะค่ะใช่ใช่
ร้านผลไม้ก็ขาย
ผลไม้ขายดีผลไม้ร้านใหญ่เขาขายดีมากร้านก็เปิด ตั้งแต่ เที่ยงเลยนะคะถึง ดูเหมือนว่าทุ่มหนึ่งเนี้ยตลาดน้อยก็จะวายแล้วนะทุกคนถ้ามาต้องมาเร็วหน่อยก็แล้วกันนะคะมาเร็วหน่อย
ทุ่มหนึ่ง ก็อยู่เป็น2 ทุ่มอะไรก็มีคนขายอยู่
<laughs> แต่ว่าส่วนมากถ้าหนูมา2 ทุ่มทุ่มครึ่งไม่มีแล้ว
ถ้าทางนี้ ประมาณทุ่มเก็บแล้วค่ะ
<laughs> เก็บแล้วหมดเกือบหมดทุกร้าน
แต่ฝั่งนู้นก็พอมีได้
ค่ะค่ะค่ะ
พอมี
เนี่ยแม่มีผักหลายอย่างเลยนะคะมาเลือกซื้ออาหารเลยนะคะที่ร้านเจ๊เจียมนะคะตลาดสดสีฟ้าเหรอคะเขาเรียกตลาดสดสีฟ้าบอกแม่ตลาดนี้
ตลาดน้อยลื่นลม
ค่ะน้อยรื่นรม
เขาให้ป้ายไว้อีก
อ๋อนะคะ50 บาทนะคะทุกคน แล้วแต่สั่งได้เลยขาหมู60 ถึง 100หมูทอดก็ ขีดละ70 บาทนะคะ ก็มาเลือกได้เลยนะคะตลาดน้อยรื่นรมย์อาหารสดๆใหม่ๆนะคะอันเน้นทำสดๆเลยนะทุกคนทำใหม่ๆเลยนะคะ
อ๋อทำใหม่ๆ
ทำใหม่ๆทุกเจ้าเลยนะคะ เรารีวิวหลายเจ้าแล้วยัง
ไม่ถ่ายบ้านนั้นมั่ง
ร้าน
ของบ้าน
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวตัดก่อนเดี๋ยวตัดก่อนแล้วหนูจะทำอันนั้นก่อน
บ้าน
อันนี้หนูจะทำอาหารรีวิวอาหารให้ได้เป็นอันนี้เลย นะคะโอเคนะคะเพื่อนแล้วยังไงก็มาตลาดน้อยก็มาแวะนะคะร้านแม่เจียมนะคะอยู่ตรงนี้เจ๊เจียมนะคะ ก็มาเลือกซื้ออาหารได้เลยอยู่จอมพระจ้ะ
ที่มาจากไหน อ๋อเจ้าพระ
จ้ะ
บ้านเราเอง
ก็ อยู่ตำบลหนองสนิทเด้ อ๋อนะคะ ก็เข้ามานะคะเพื่อนๆเราก็หวังอย่างดีว่ารีวิวอาหารวันนี้ก็คงจะถูกใจนะคะ เมนูอาหารวันนี้ก็คงจะถูกใจทุกคนนะ FC ทุกคนไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนที่เข้ามาชมช่องเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจ นำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ